สวัสดีค่ะ เย้วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะคะ เป็นกิจกรรมแจกอะไรนะไปดูกันเลยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมแจกสกุชชี่นะคะ ค่ะก็จะแจกเป็นตัวนี้นะคะ อุ้ย นุ่มสโลว์และหอมมาก เดี๋ยวเราจะสั่งให้ใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะ แจกเป็นมือหนึ่งนะคะ ก็เป็นตัวนี้เนาะ ก็
เกมที่
นี่นะคะมันนุ่มสโลว์มาก
พบกับเวียดนามยิงจุดโทษเข้าไปนะครับชอคุมซอครับ
ไม่มากอะแบบ
นาทีที่ 83 เล่นจังหวะเดียวครับผู้รักษาประตูเกาหลีให้กับอดุล
นี่นะคะก็ จะแจกเป็นชิ้นนี้นะคะ 1 รางวัลนะคะก็
จ่ายลูกนี้ชนะทิพย์จับบอลแล้วมีเส้นนิดนึงพยายามที่จะเล่น กวินวัฒน์
มาเริ่มเล่นกิจกรรมกันเยอะนะ
โอ้โหดูเกือบที่จะสั้นนะครับ
เอ้ไม่ใช่1รางวัลจะแจกเป็นนี้นะคะแล้วก็เซตทำสไลม์อีก1เซต นะคะก็
ไหลมาไม่ได้
กติกานะคะ
เลยครับว่า
1กด subscribe channel นี้
เกาหลีเหนือเล่นรับหลายคนนะครับ
2กดไลค์คลิปนี้นะคะ
แล้วอาศัยบอลยาวๆที่ในสลับข้าง
และก็อีก3คลิปขึ้นไปนะคะ
ได้สวยแล้วออกมาขวาที่สารวัตร
แล้วก็ 3ค่ะเป็นชื่ออายุ ID Line
ซ้ายของสารวัตรคืนไปที่ชนะทิพย์แล้ว
4นะคะให้ตอบคำถามว่า
สารวัตรเล่นบอลสกัดมาได้
เรานะคะอยู่
ซ้ายของสารวัตรยังต้องหาจังหวะอยู่
ป.อะไรนะคะ ว่าเรานะคะอยู่ป
คืนสั้นมาที่อดุล
.6 ทับอะไรนะคะระหว่าง
โยกไป
6/1 6/2 6/3นะคะ
ขวา เชวิตกลับมาให้กับธีรทร
ให้ทายมานะว่าเราอยู่ป .6 ทับอะไรนะคะ
บอลกลับมาที่เชวิตอีกครั้งหนึ่ง
เราจะใบ้ให้นะคะว่า
ดูครับ
เป็นเลขคู่นะคะ
เซตเพื่อให้
ก็
เกาหลีเหนือมาให้
ใบ้ให้เท่านี้ก็ ถือว่าอันนี้แล้วนะคะก็ เรานะคะก็จะปิดกิจกรรมนะคะเมื่อครบ
สุดเส้นตรงนี้ธีรทรเปิดมา
220 subscribe นะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เข้ามือของซุกครับไอเดียดีแล้วเลยครับ